อ้าวเจริญพรทุกท่านทุกคน
Blessing, good morning, everybody. อาจารย์จะแนะนำอาจารย์บุญเลี้ยงครับ
วันนี้เป็นกรณีพิเศษ นะ ยังไม่ถึงเวลาตอนนั้น ธรรมดาก่อน
Okay. Yeah, we have a special day today, special occasion for memorial for John, our old friend who has been coming here for years.
ทุกคนมีความสงสัยข้องใจว่าเกิดมาแล้ว แล้วในที่สุดมันจะต้อง หยุดสังขารมันหยุดทำงาน เมื่อหยุดทำงานเราเรียกว่าตาย ทำไมต้องตาย <laughs> ตายทำไม ตายแล้วไปไหน <laughs> สงสัยมาก
Everyone has this question that <clears throat> after we are born, we're here for a while, then we go, we die. Where do we go? <clears throat> And why do we have to die?
เราก็อายุ72แล้ว หาคำตอบนี้มาตลอด สมัยเป็นเด็กก็สงสัยคนทำไมต้องตาย ตายยังไงวะ ทำไมต้องตาย หาคำตอบอยู่เนี่ยนานเหมือนกันนะ จนมาถึงว่าพระพุทธเจ้าท่านหานิพพานนั่นนะ อันเดียวกัน หาคำตอบว่าตายแล้วไปไหน ตายแล้วยังไงยังไง <laughs> คือไม่ไป นิพพานเนี่ยมันดับมันเย็นนะ มันสงบแล้วไม่ไปแล้ว มันที่เราเรียกว่า แต่เราไปอยู่กับพระเจ้า <laughs> ไปอยู่สวรรค์เนี่ย นิรันดร แต่เรานิพพานนิรันดรเลย ไม่ต้องกลับมาอีกแล้ว วันเว
So he's 72 and he's been wondering about this question all his life. Why we here and where do we go afterwards? And then he found the answer that it's a nirvana. That's the place that you don't come and go.
เคยไปถามทุกคนนะ คนไทยนะ ว่า คุณเชื่อผีไหม เชื่อ แทบร้อยทั้งร้อยเลย กลัวผีไหมกลัว เคยเห็นผีไหม ไม่เคยเห็นนะ เห็นร้อยคน <laughs> เราไปถามเล่นๆเขา
So he <clears throat> asked people, usually Thai people, <laughs> whether they believe in ghosts, and most of them do. Have they seen them? No, <laughs> but they believe that they are ghosts.
แต่เราก็เชื่อนะ แต่เราไม่กลัวผี ไม่รู้เป็นไง เชื่อว่าผีมี แต่ไม่กลัวผี จะสู้กับผี เพราะว่าเพื่อนเขาว่ามึงตายแล้วเป็นผี กูก็อยากตายเหมือนกัน อยากไปเป็นผี ก็อยากลุยเรื่องผี สู้กับผี <laughs> คิดไปอย่างนั้น
He also believes in ghosts, that after we die we become ghosts, but he's not afraid of them.
So he knows that once he dies, he will become one of them.
ก็เลยเป็นเพื่อนกับผีเลยไปอยู่ป่าอยู่เขาก็มาได้เพื่อนเลยมาคุยกันนะมาเข้าฝันมา สนทนากันนี่เพื่อนเขาหาวิธีกันผีคาถา กันผีไม่ให้มาอยู่ใกล้เราเรียกมันมามาดิ ผี
<clears throat> So when he went to the forest, he would invite the ghosts come and talk to me instead of other people wanting the ghosts to stay away. But he wants to be friends with them.
เพื่อนๆไปธุดงค์กัน <laughs> ท่องคาถากันผีแต่ เราไม่ต้องกันผีกันมันทำไม มันอยู่ด้วยกันที่จะได้คุยกับมัน
Yeah, other people want the mantras to repel the ghosts, but he wanted to invite them so he could have conversations with them.
เราเลยสบายกว่า ว่าอยู่ไหนก็สบายในป่าในถ้ำนอนไหนก็หลับ เพื่อนนอนไม่หลับบางที กลัวผีเอาคาถาดีๆก็ยังไม่เชื่อคาถามันอีก
So he would be comfortable living in the forest, in the cave, and not afraid of ghosts, so he could sleep very well, unlike some people who are afraid of ghosts. <clears throat>
ในวัดโมกมันเป็นป่าช้าเลยเขาเอาคนไปฝังไว้เยอะๆเลย ไอ้คนบ้าคนหนึ่งไปนอนอยู่นั่นน่ะ เราก็รู้จักกับมันนะ ไม่อยากใส่กางเกงไม่อยากใส่เสื้อผ้าไปนอนกันกับเปรตอยู่ในป่าช้านั่นน่ะ มึงไม่กลัวผีเหรอ ผีเป็นเพื่อนกับผมอ้าว ดีนี่นอนกับศพกับ ป่าช้าแล้วนะ
So at this temple, there was a man who went to sleep in the cemetery right next to the graves. <clears throat> So he asked him, "Aren't you afraid of ghosts?" And he said, "No, I'm a friend of them."
เราเลยนับถือมันนะ มึงมันกูกูมันมึงไว้
So he said, "Oh, that's just like me."
มึงแน่กว่ากูไว้มึงนอนกับผีได้นี่
<laughs>
โอ้ ลักษณะของความเชื่อนะความเชื่อหลวงพ่อเทียนนะคนเป็นทุกข์เพราะความสงสัยทุกข์มากที่สุดเลยท่านบอกนะสงสัย
Yeah, everything is in your head. Suffering is in your head. Your beliefs, your thoughts are in your head. You create suffering for yourself right there.
เคยถามเพื่อนเนาะมึงเชื่อไหมไอ้พวกกันมนุษย์ต่างดาว กูก็อยากเชื่อเหมือนกันกูไม่เห็นมัน <laughs> มันกับเชื่อผีนั่นนะไม่เห็นผี มนุษย์ต่างดาวเหมือนกันมันอยู่โลกไหนก็ไม่รู้แต่ว่าเชื่ออยู่นะ ความเชื่อจริงก็
Similar things about beliefs about UFOs or the aliens from outer space. <clears throat> It's the same as ghosts. It's your beliefs. <clears throat>
เพราะฉะนั้นความเชื่อนี่ถูกก็มีผิดก็มีก็ไม่เป็นไรหมายถึงว่า พระพุทธเจ้าว่าร้อยกับพันกันเนี่ยหลายล้านปีมาแล้วเชื่อไหม ก็เชื่อเหมือนกัน <laughs> แต่ย้อนหลังไปไม่ได้ไอ้ไดโนเสาร์ก็เห็นไหมเห็นแต่กระดูกมัน <laughs> เอาละ ก็ยังเชื่ออยู่
So your beliefs can be based on evidence, like you believe that dinosaurs existed because you've seen the bones, or believe in ghosts, you have never seen them, but you can still believe that they exist. <clears throat>
มีนักค้นคว้าคนหนึ่งเขาทำเทปทำเครื่องอัดจะไปอัดเสียงพระพุทธเจ้า <laughs> จะไปถ่ายรูปพระพุทธเจ้าเลย 2,500 ปีมาแล้วเนี่ย มันคิดว่ามันจะมีอยู่ในอากาศในที่ไหนไม่รู้
Oh, but somebody thought that they could go back in time 2,500 years to record the Buddha's voice
อือฮึ
As from the air, <laughs> pulling something from the air.
อีกคนหนึ่งเขามีกล้องดีเขามีกล้องพิเศษนะเขาจะไปถ่ายรูปพระพุทธเจ้าว่าพระพุทธเจ้าหน้าตาเป็นยังไงเราเลยถามว่าคุณไม่เคยไปอินเดียเลยเห็นคนอินเดียไหมก็พันธุ์อินเดียแหละพระพุทธเจ้า <laughs> ก็ยังไม่เชื่อว่าพระพุทธเจ้าจะเป็นพันธุ์อินเดียอย่างนั้นบางคนก็บอกฉันนี่แหละนามสกุลก็พระพุทธเจ้าเลย <laughs> ก็ไม่เชื่อมันอีก
Someone thought that they could go back in time and take a picture of the Buddha. And he asked, what did the Buddha look like? Well, have you been to India? He must look like an Indian. <laughs>
แสดงว่าพระพุทธเจ้าเป็นคนต่างดาวต่างแดนต่าง จักรวาลกันแล้ว ความเชื่อของคนมันคิดไปเองนะ
Yeah, all your thoughts that you create in your head.
ท่านยืนยันว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราอ่ะธรรมคืออะไรวะเราคือใครวะพระพุทธเจ้าเป็นยังไงตถาคตตถตา มันเป็นยังไงวะนี่ยังไม่เชื่ออีก
So the Buddha has said himself that if you see Dhamma, you see me. So what is Dhamma?
หลวงพ่อเทียนแล้ว ตถาคตก็คือพวกมึงนั่นแหละพวกเจ้านั่นแหละเอาแล้วกัน ธรรมะคือตัวเราเนี่ยนะเอาอย่างนี้เลยธรรมะหลวงพ่อนึกว่าอยู่อินเดียไม่ใช่
หลวงพ่อเทียน said that what Dhamma is yourself. It's not in India. So. <clears throat>
ไม่ใช่พระไตรปิฎกเหรออ๋อไม่ใช่ไตรปิฎกมันเขียนที่หลัง
It's not the Bible, it's not the Tripitaka. <clears throat>
พุทธทาสไตรปิฎกฉีกทิ้งไป 70% เลย มีอยู่ 30%
Yeah, the Tripitaka, you could throw away 70% of it.
เหลือนิดเดียว
It's written later, so it's not.
เหมือนใบไม้กำมือเดียวนะฮะ
But the Buddha taught only leaves in the hand, in the fist.
ย่อมารูปนามขันธ์ห้า รูปนามขันธ์ห้า
Where everything summarizes in your own body, body and mind, that's all he taught, like a fist full of leaves.
ย่อมาแล้ว
<clears throat>
เราคิดว่าพระพุทธเจ้าก็เก่งสารีบุตรก็เก่งทำไมไม่เขียนตัวหนังสือไว้ว่า จะเลือกเหมือนกับพระเจ้าอโศกบ้างคิดไม่ออกเลยยังไงวะ เราคิดไปถึงพระสารีบุตรโมคคัลลาเก่งขนาดนั้นพระเจ้าทำไมไม่บันดาล มันก็ Ten Amendment Commandment
Oh. <laughs> Yeah, that he thought of the main disciples, Sariputta and Moggallana. Why didn't they create like a tablet, like a Ten Commandments, and live <clears throat> for this day instead of having people write the Bible or Tripitaka later, and we don't know how much of that was real.
ท่านเลยปากต่อปากสวดกันมาเรื่อยๆนะพระไตรปิฎกหรือคำสอนพระเจ้าสวดกันมานะ อานนท์สวดว่าไง ตถาคตาแล้วอะไรครับสติปัฏฐานสี่อานนท์ก็สวดมาพ วกพระสงฆ์ก็สวดตาม
So all the teachings
กันไป
came through by word of mouth, through chanting, through mantras.
ก็เลยพูดเรื่องความตายนี่ได้ดูหนังเรื่องของทิเบตทิเบตก็เชื่อเหมือนทิเบตนะเขาเชื่อว่า คนตายแล้วเนี่ย พระตายแล้วเนี่ย อุทิศร่างเขาเรียกว่าบริจาค ตัดแขนตัดขาอีแร้งกากินได้บุญต่ออีก <laughs> ไม่ต้องเผาต้องฝังแล้วก็น่ารักนะ ตัดแขนตัดคอ แร้งมันเยอะนี่กาก็เยอะกันรุมกันกิน
In Tibet,
ได้บุญอีกเอาแล้วกัน
they put dead people out so that the vultures would come and eat them. Even cut off the hands and the
ปรมาทานให้กาอีแร้ง
<clears throat> legs.
กิน
It's like donation to the vultures.
มัน ได้บุญเยอะกัน
You make merit from that. I think over here you donate bodies to the hospitals. <laughs> That's you can also make merit that way.
บัดนี้ชาวพุทธหรือคนอินเดียนี่ก็เชื่ออย่างนั้นเหมือนกันนะ ก็เชื่อว่าบริจาคร่างกายเนี่ยแต่ส่วนมากเราจะเผาฝังและเผา ทำไมต้องเผาก็มีฟืนก็เผาสิ เอาอเมริกาเห็นฝังอย่างเดียวนะก็มีฟืนก็ฝังเหมือนกันเผาเหมือนกัน แต่เวลาสโนมาเวลาคนตายจะไปเผาที่ไหนก็กบไว้ เอาหินทับไว้ขุดหลุมฝังไว้ก็ ตั้งเป็นเครื่องกระบากของ จีสัตว์สักหน่อยประกาศเขียนก็ไปกันเลยนี่นะ บาทหลวงก็ไปสวดให้นิดหน่อยก็เหมือนเราบังสกุลนะ เหมือนเราบังสกุลอนิจจาวัฏสังขาราเตสังวปตมุตุโคก็ไปเลย ก็จบ
So you can donate organs, or you can get cremated or buried.
But <clears throat> cremation is probably works better than
ตามความเชื่อเลยตามสถานการณ์ด้วย
so it depends on the beliefs and the condition.
ด้วยเหตุด้วยผล
If there's not enough land to bury people, cremation, like in India, that would work better <laughs> than burying. You wouldn't find enough land to bury
อีแร้งอีกาเยอะนะอินเดียพอมีศพคนกินศพวัวศพควายตายก็เยอะโอ้นั่งอยู่มันกับคนเนี่ยพอได้นั่งอยู่กันทุ่งมันดูไปดูมาอีแร้งใหญ่ไปเยอะ
billion people. Yeah, your vultures can take care. <laughs>
อยู่ ไทยอยู่
In Peru, they do that too.
เราสูญพันธุ์เลยอีแร้งอีกาคนฆ่ามันมันก็รู้มันก็หนีไปสิ
They did that.
หมดเลย เพราะฉะนั้นเรื่องความเชื่อเป็นความจำเป็นนะหมายถึงว่าอย่างโบราณเนี่ยใช่ว่าคนกินข้าวกินปลาดิตายแล้วก็เอาไปเผาด้วยไปฝังด้วยไปฝัง พวกแก้วบองพวกน้ำปูน้ำปลาอะไรไป ให้ผีกินให้ศพมาฝังกับศพมาความเชื่ออย่างนั้น
So different beliefs, traditions, cultures, you get rid of the bodies different ways.
บางคนก็เวลาเท่าไหร่
11ใช่ไหม11ต้องหยุดทางเขาจะได้เปลี่ยนสถานที่
แล้ว เรานึกว่า 30 นาที เอาขอบคุณโมทนาพวกความสงสัยหาคำตอบได้ตนเองนะ มีอยู่แล้ว
So we'll come back 11:30 for ceremony, for the memorial for John at 11:30, and then after that we have lunch. Everyone is invited
โอเค ครับ
for lunch.
สาธุโมทนา
Yeah, Anjali has been cooking up the storm. So we now we just convert the room into the ceremony.
We need a few people to help set up the room. And